สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการธุรกิจติดโอกาสค่ะ ทุกวันเป็นประจำอังคารถึงเสาร์กับดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ เช่นเคยเราจะนำประเด็นเด่นๆที่ Quest Means Business นะคะ ถกกันก่อนหน้านี้ในรายการของที่เราได้รับติดตามชมมาวันนี้นะคะ เรื่องที่เราจะนำมาเสนอค่ะ ก็ได้แก่การที่ผู้นำญี่ปุ่นเตรียมจะพบผู้นำสหรัฐ แล้วก็มีการไปคุยกับโตโยต้าด้วยนะคะ ว่าจะมีแผนการลงทุนแล้วก็จ้างงานในสหรัฐเพิ่มในขณะที่อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะ ตัวเลขอัตราการจ้างงานของสหรัฐในเดือนมกราคมที่เป็นตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันทั้งหมดในค่ำคืนนี้ รายการธุรกิจติดโอกาสค่ะแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ค่ะ คือคุณสรรพ์ชัยย์ บูรณ์เจริญนักวิเคราะห์ธุรกิจอิสระนะคะ วันนี้จะมาวิเคราะห์ยังไงบ้าง เดี๋ยวเราต้องไปติดตามฟังกัน สวัสดีค่ะ คุณสรรพ์ชัย
สวัสดีครับ
ค่ะ ดูจากรายการ Quest Means Business เมื่อสักครู่ของ Richard Quest เนี่ยนะคะ ก็ปรากฏว่าญี่ปุ่นเองเนี่ยดูเหมือนกับว่ายังจะให้ความสำคัญกับสหรัฐ ถึงแม้จะไม่มี ที พี พี แล้วอยากจะถามคุณสรรพ์ชัยว่าทำไมญี่ปุ่นถึงยังจะต้องให้ความสำคัญกับสหรัฐอยู่ในชนิดที่เรียกได้ว่าที่ไม่แน่ใจว่าเข้าใจผิดหรือเปล่านะคะ แต่ดูจากรายการรู้สึกว่าเขาก็ค่อนข้างง้อสหรัฐเหมือนกัน ทั้งๆที่ญี่ปุ่นเองก็เพิ่งอกหักจาก ที พี พี หรือว่าความตกลงหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจภาคพื้นแปซิฟิกที่ทรัมป์บอกว่าไม่เอาแล้วอะค่ะ
ครับ จริงๆประเด็นของอเมริกาญี่ปุ่นรวมถึงจีนด้วยเนี่ยมันจะเกี่ยวพันกันน่าสนใจมากครับ
ค่ะ
ที พี พี เกิดมาโอบามาพยายามที่ใช้เวที ที พี พี เนี่ย
ค่ะ
เป็นการ balance อำนาจกับจีนนะครับอเมริกาก็พยายามเข้ามาแต่ทรัมป์อาจจะคิดตรงกันข้ามนะครับดังนั้นการที่อเมริกาถอนตัวออกจาก
ค่ะ
ที พี พี มันก็อาจจะเกิด ดุลอำนาจเปลี่ยนไปจีนอาจจะมีบทบาทเด่นขึ้นเห็นช่วงหลังเนี่ยทรัมป์กับจีนเนี่ยอาจจะไม่ผู้นำนะครับเป็นภาคเอกชนเนี่ยก็จะใกล้ชิดกันดูสนิทสนมกันนั้นเป็นโอกาสที่ญี่ปุ่นเองก็ปล่อยโอกาสนี้ไม่ได้ครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดสุญญากาศแล้วก็ดุลอำนาจจะเปลี่ยนไปนะครับอีกมุมหนึ่งจะเห็นว่าอย่าลืมว่าทางญี่ปุ่นเองเนี่ยได้ดุลการค้ากับอเมริกามาตลอดดังนั้นถ้า
ค่ะ ค่ะ
ไม่รีบไปง้อหรือว่าคุยกันให้เข้าใจเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าดุลการค้าที่ญี่ปุ่นเคยได้เนี่ย
ค่ะ
ก็อาจจะเจออเมริกาเล่นกำแพงภาษีหรือมาตรการตอบโต้บางอย่างก็อาจจะเสียตรงนั้นไปนะครับนี่จึงไม่แปลกที่
ค่ะ
จริงๆแล้วทรัมป์ก็มีการพาดพิงนิดหนึ่งว่าทั้งญี่ปุ่นรวมถึงจีนเนี่ยใช้นโยบายค่าเงินอ่อนเพื่อช่วยการส่งออกนะฮะ ตรงนี้มันเป็นหลายเรื่องที่ทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยอยู่นิ่งไม่ได้
ค่ะ
แล้วก็ต้องรีบซึ่งเมื่อไม่นานในญี่ปุ่นก็มีการทางนายกเองก็คุยกับทาง ทางผู้บริหารของบริษัทอย่างโตโยต้าก็มีการก็คงเป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับที่เอกชนกับรัฐบาลเนี่ยก็ต้องเตรียมกันแล้วก็รวมถึงแผนที่จะไปเป็นลักษณะของแพ็กเกจเพื่อที่จะเข้าไปคุยกับอเมริกาดังนั้นโอกาสนี้คือญี่ปุ่นช้าไม่ได้ครับเพราะว่าดุลอำนาจอาจจะเปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็พอพูดถึงว่าคุณสรรชัยบอกว่าเขาไปพูดคุยกับโตโยต้ามีบริษัทอื่นด้วยนอกจากโตโยต้าที่จะประกาศทุ่มทุ่มเงินลงทุนประมาณหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐใน
ครับ
ห้าปีข้างหน้าแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
บริษัทซอฟต์แบงก์ของญี่ปุ่นเองก็อยากจะสร้างงานประมาณ ห้าหมื่น ตำแหน่งในสหรัฐเช่นเดียวกัน
ครับ
แล้วก็อันนี้เนี่ยมูลค่าลงทุนประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ นอกจากเรื่องที่คุณสรรชัยวิเคราะห์มาแล้วเนี่ยมันจะมีผลประโยชน์อื่นๆที่แอบแฝงตามมาอีกไหมคะว่าทำไมโหดูจากโตโยต้าเนี่ยเร่งจะสร้างงานมากจนคนสหรัฐเองอาจจะบอกว่าตื่นเต้นหรือว่าตื่นตัวกว่าบริษัทสหรัฐเองด้วยซ้ำ
ครับ จริงๆแล้วในแต่ละประเทศโดยเฉพาะหน้าที่ของภาครัฐหรือผู้บริหารรัฐบาลนะครับการที่จะนำเงินเข้าสู่ประเทศก็มีอยู่สองทางด้วยกันทางแรกคือลงทุนในประเทศนี่แหละแล้วก็ส่งออกไปได้เงินมาครับอีกทางหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็เอาเงินเนี่ยครับไปลงทุนในต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วก็ได้ดอกผลหรือก็เป็นลักษณะของกำไรแล้วก็ลงมาทั้งสองรูปแบบเนี่ยหลายประเทศอยากได้นะครับญี่ปุ่นเองเนี่ย
ค่ะ
ก็จะใช้นโยบายทั้งสองรูปแบบกับทุกๆประเทศนะครับญี่ปุ่นมีการทั้งลงทุนไปลงทุนแล้วเอาผลกำไรกลับมาแล้วก็ส่งออกด้วยดังนั้นรูปแบบก็คือต้อง balance ระหว่างการส่งออกกับการที่ไปลงทุนโดยเฉพาะหลังจากทรัมป์ที่จะเน้นย้ำว่าจะสร้างงานในประเทศอย่างมากก็เพื่อจะให้
ค่ะ
ความสัมพันธ์ที่มีมาซึ่งญี่ปุ่นได้เปรียบนะครับในเชิงของเน็ตของของการการค้าเนี่ยให้มันไม่สะเทือนหรือว่าไม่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 เป็นเรื่องใหญ่นักก็ต้องรีบทำในเรื่องที่ทรัมป์อยากจะได้ก็คือการลงทุนในอเมริกาหรือการจ้างงานดังนั้นก็เป็นโอกาสที่
ค่ะ
จริงๆมันเป็นสองขาค่ะคือขาส่งออกก็คงจะอยากจะจะได้ต่อขณะเดียวกันก็เลยแตะในเรื่องที่ทรัมป์ sensitive คือไปลงทุนซะจ้างงานฉันไม่ช่วยจ้างงานแล้วโอเคไหมประมาณนี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่น่าจะถูกใจทรัมป์
ค่ะอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นโมเดลที่อย่างประเทศไทยเรานักธุรกิจไทยเราเนี่ยสามารถทำเลียนแบบได้เลยไหมคะคุณสรรชัยว่ามันเป็นโมเดลที่ดีไหม
ครับ จริงๆการจริงๆบริษัทใหญ่ของไทยหลายๆเจ้าก็ออกไปที่ยกตัวอย่างเช่นอย่างเช่นเครือปูน
ค่ะ
เอส ซี จี ก็ถามก็คือ
ค่ะ
จริงๆการที่บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยส่งออกและจุดหนึ่งก็คือหลังจากส่งออกไปก็อาจจะต้องไปขยายการลงทุนมันก็มีเรื่องตั้งแต่ว่าเรื่องโลจิสติกนะครับกับอีกอันหนึ่งก็คือว่าเป็นธรรมดาของทุกทุกประเทศนะครับเมื่อนำเข้าสินค้าจากประเทศใดประเทศหนึ่งมันก็ถูกประชาชนตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมถึงช่วยบริษัทนั้นวิธีการก็คือถ้าอย่างนั้นก็เปลี่ยนเป็นชวนบริษัทนั้นมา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 ลงทุนก็เป็นรูปแบบโมเดลที่บริษัท
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะบริษัทขนาดใหญ่เดี๋ยวนี้บริษัทขนาดกลางของไทยก็สามารถมองโมเดลนี้เพราะว่าการไปลงทุนในตลาดอาจจะเป็นเพื่อนบ้านหรือต่างประเทศเนี่ยนอกจากจะได้เงินตรากลับมาหลังจากกำไรแล้วเนี่ยสิ่งที่ได้หนึ่งก็คือการไปใช้ทรัพยากรตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
แล้วการเข้าไปในตลาดตรงนั้นนะครับก็คือทำให้ ผู้ประกอบการนะเข้าใจ เข้าใจถึงคนซื้อเข้าใจถึงคนจ่ายเงินดังนั้นการเข้าไปลงทุนตรงนั้นเนี่ยมันจะได้สองอย่างคือหนึ่งก็คือแบรนด์ก็จะปักมีความยั่งยืนมากกว่าการส่งออกไปเปล่าๆ
ค่ะ อืมก็คือเรียกได้ว่าอาจจะค้นหาความต้องการของผู้บริโภคได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เพื่อพัฒนา
ครับ ใช่ครับ ครับ
ผลิตภัณฑ์ของตัวเองถูกต้องไหมคะทีนี้กลับมาที่ญี่ปุ่นอีกนิดนึงน่าสนใจก็คือว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเน้นไปลงทุนในสหรัฐด้วยเพื่อเอาใจทรัมป์อย่างที่คุณสรรพ์ชัยว่าเนี่ยนะคะก็จะมีธุรกิจที่หลักๆเมื่อกี้พูดไปแล้วโตโยต้าก็คืออุตสาหกรรมยานยนต์แล้วก็ซอฟต์แบงก์อาจจะเป็นเรื่องโทรคมนาคมคุณสรรพ์ชัยพอจะทราบไหมคะมันมีธุรกิจอื่นๆอีกไหมที่ญี่ปุ่นเขาไปลงทุนที่สหรัฐอะค่ะ
ครับ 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 อืม อืม ครับจริงๆญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะโดดเด่นในเรื่องของตัวตัวยานยนต์นะค่อนข้างเยอะแล้วก็เรื่องโทรคมนาคมก็ก็ค่อนข้างค่อนข้างเด่นเหมือนกันแต่ว่าถ้าเราดูลักษณะของญี่ปุ่นเรากลับมาดูญี่ปุ่นนะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ผู้สูงอายุคือคนมีอายุยืนเนี่ยติดอันดับต้นๆนอกจากเยอรมันก็มีมีประเทศแต่นั้นจะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โครงสร้างของประชากรญี่ปุ่นที่เขาอายุยืนส่วนหนึ่งก็คือนอกจากเรื่องอาหารการกินก็เรื่องเทคโนโลยีการรักษาดังนั้นเกี่ยวกับอุปกรณ์การแพทย์เนี่ยครับก็จะเป็นอีกอุตสาหกรรมหนึ่งนะครับไม่ใช่อุปกรณ์อาจจะเป็นเรื่องของ ยาหรืออาหารเสริมหรือวิตามินเหล่านี้ครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ญี่ปุ่นค่อนข้างโดดเด่นนะครับจริงๆแล้วเรื่องของประชากรเนี่ยมันทั่วทุกประเทศหลายๆหลายประเทศในโลกก็จะเป็นลักษณะของ
ค่ะ
aging society ก็คือจะแก่แก่มากขึ้นแหละ
ของเราก็เริ่มแล้ว
ของเราค่ะของเราก็เป็นแล้วครับเราก็เป็นสังคมผู้สูงอายุดังนั้นสิ่งที่มองเห็นแล้วก็ธุรกิจไทยสามารถเอามาปรับใช้ได้คือว่าในเมื่อเทรนด์เป็นอย่างนี้นะครับนอกจากการค้าขายที่เป็นสินค้าทั่วไปเนี่ยการเอาสินค้าเหล่านั้นที่แตะไปถึงกลุ่มผู้สูงอายุก็จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสซึ่งตรงนี้ญี่ปุ่นเขาเป็นประเทศตัวอย่างว่าเพราะเราก็เรียนแบบญี่ปุ่นว่าทำไมคนญี่ปุ่นถึงอายุยืนใช่ไหมครับนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ที่ญี่ปุ่นสามารถไปเจาะได้
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีของเราด้วยอย่างที่คุณสรรพ์ชัยว่านะคะ
ครับ ครับ
อ่ะทิ้งท้ายละกันนิดๆของเบรกนี้นะคะว่าประเทศไทยสามารถดูอะไรจากเขาเป็นตัวอย่างได้อีกในของการทำธุรกิจคะ
ครับ จริงๆญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างของประเทศที่เป็นผู้ประกอบการจริงๆนะครับไม่ใช่ซื้อมาขายไปแต่ความเป็นผู้ประกอบการของญี่ปุ่นก็คือการที่ลงไปแล้วก็มีการศึกษาอย่างจริงจังนะครับญี่ปุ่นจะดูสองด้านครับดูหลังบ้านก็คือว่าทำอย่างไรถึงจะให้กระบวนการผลิตหรือการผลิตนั้นได้สินค้าที่ดี
ค่ะ ค่ะ
กับอีกการหนึ่งคือญี่ปุ่นสนใจในไปข้างหน้าคือว่าญี่ปุ่นจะพยายามเข้าไปทุกตลาดอย่างเช่นมาเมืองไทยก็จะมีหน่วยงานเรื่องวิจัยและการพัฒนาของเขาในเรื่องเข้าใจว่าคนไทยต้องการอะไรขาดแคลนอะไรเพื่อจะได้ผลิตสินค้า
ค่ะ
ตรงกันต้องการดังนั้นโมเดลของญี่ปุ่นในทุกๆประเทศนะครับก็เป็นโมเดลที่น่าสนใจคือเขาดูทั้งหลังบ้านพยายามที่จะผลิตของให้ดีต้นทุนให้ต่ำอินโนเวชันใหม่ๆกับมองไปข้างหน้าคือเข้าใจว่าลูกค้าต้องการอะไร
ค่ะน่าสนใจมากอันนี้เลียนแบบกันได้เลยนะคะเอาตัวอย่างที่ดีของญี่ปุ่นไปใช้ได้เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามเรื่องของดัชนีดาวโจนส์ค่ะล่าสุดก็พุ่งปิดเกิน
ครับ
สองหมื่น จุดอีกครั้งหนึ่งเพราะอะไรต้องมาติดตามค่ะ ช่วงที่สองของธุรกิจติดโอกาสค่ะ คืนนี้เราอยู่กับคุณสรรพ์ชัยย์ บูรณ์เจริญนักวิเคราะห์ธุรกิจอิสระนะคะ คุณสรรพ์ชัยคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อเรื่องที่เกี่ยวเนื่องจาก Quest Means Business ในเรื่องของดัชนีดาวโจนส์กันบ้างดีกว่า อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ปิดเกิน สองหมื่น จุด หลังจากที่ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งนะคะ จริงๆ ระหว่างนี้มันก็มีอุปสรรคที่หุ้นมันร่วงลงมานะคะ อยากจะถามความคิดเห็นของคุณสรรพ์ชัยค่ะว่าที่หุ้นเนี่ยล่าสุดมันกลับมาปิดเยอะอีกเนี่ยนะคะ เป็นเพราะว่าตลาดของสหรัฐหรือว่าตลาดหุ้นเองเนี่ยขานรับตัวเลขจ้างงานสหรัฐของเดือนมกราคมที่แข็งแกร่งเกินคาด จริงหรือเปล่า แล้วก็คุณสรรพ์ชัยมองว่ามันมีปัจจัยอื่นอีกหรือเปล่าคะ
ครับ จริงๆ หุ้นสหรัฐเนี่ย
ค่ะ
sensitive กับปัจจัยหลายตัวนะครับหนึ่งในตัวแปรที่ทำให้ดัชนีหุ้นขึ้นลงหวือหวามากก็คือเรื่องอัตราการว่างงานนะครับแต่นั่นคือนั่นคือตัวแปรหนึ่งแต่จริงๆแล้วการที่หุ้นขึ้นตั้งแต่ประมาณวันที่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เป็นต้นมานะครับดูดูเหมือนว่าทรัมป์จะมากับปีไก่นะฮะเพราะว่าเพราะว่าเริ่มเข้าสู่ตรุษจีนก็หุ้นก็จะดีขึ้น
ค่ะ มกราคมนะ ค่ะ
<laughs> ดัชนี ดาวโจนส์เองจริงๆเนี่ยในช่วงของการเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะแตะมา
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน มาเรื่อยๆนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน มาจนจนถึงช่วงเลือกตั้งแล้วก็มาปรับตัวช่วงปลายปีผลเลือกตั้งออกมาแล้วก็ยังไม่ขึ้นนะฮะมาปรับตัวช่วงประมาณสักต้นธันวาก็ไต่ระดับกันที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นเก้าพัน ช่วงนั้นก็คือว่า
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าเข้าสู่เทศกาลการจับจ่ายใช้สอยด้วยแล้วก็ผลประกอบการหรือการดำเนินธุรกิจอเมริกาตอนนั้นก็ยังยังไม่มีปัจจัยลบพูดได้ง่ายคือดูการจับจ่ายใช้สอยหลายๆอย่างเป็นปัจจัยบวกหุ้นอเมริกาก็จะไต่จากช่วงหาเสียง
ค่ะ
หนึ่งหมื่นแปดพัน เนี่ยไม่ไปไหนเลยนะก็รอดูความชัดเจนแล้วเหมือนว่าตลาดอเมริกาก็จะแอบสอบความความความรู้สึกว่าอ่ะยังไงทรัมป์มาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเอาเข้าจริงการชนะครั้งนี้ก็เหมือนจะว่าพลิกล็อกก็ไม่เชิงพลิกล็อกเพราะนักลงทุนนักธุรกิจในท้องถิ่นหลายคนก็แอบเชียร์ทรัมป์นะครับแต่นั้นพอหุ้นแตะมาพอหลัง
ค่ะ
ธันวาขึ้นมามกรามันก็มาไต่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
การมาขึ้น สองหมื่น ซึ่งทำสถิติเมื่อประมาณสักวันที่ ยี่สิบห้าเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าผลประกอบการหลักๆมาจากผลประกอบการของบริษัทใหญ่ๆ ไอ บี เอ็ม เนี่ยครับหลายบริษัทก็ผลประกอบการดีแน่นอนครับ หุ้นเนี่ยมันจะแปรอยู่สองตัวด้วยกันนะครับเวลาหุ้นจะขึ้นก็คือหนึ่งคือสิ่งที่นักลงทุน
ค่ะ
คาดหวัง กับสองคือความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงคืออะไรความเป็นจริงก็คือว่า
ค่ะ
ผลประกอบการนะครับตัวเลขการจ้างงานหรือว่านโยบายต่างๆดังนั้นหุ้นเนี่ยก็จะวิ่งไปกับสอง สององค์ประกอบนี้ถ้าสิ่งที่นักลงทุนคาดการณ์แล้วปรากฏว่าพอผลแถลงออกมามันเป็นไปตามคาดการณ์หุ้นก็ไปได้นะครับดังนั้นถ้าสอง
ค่ะ
สองตัวนี้มันไปด้วยกันนะหุ้นก็คือมีแนวโน้มที่จะบวก หรือไม่ถ้าลงก็ลงไม่เยอะ
อ๋อ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เกิน สองหมื่น จุดไม่ว่าจะประวัติการไม่ประวัติการที่ผ่านมามันไม่ได้เหนือความคาดหมายถูกต้องไหมคะ
ครับ ต้องให้เครดิตทำด้วยนะครับเพราะว่ามันมันก็อาจจะไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดแต่ว่าจริงๆแล้วการที่ขึ้นอ่ะองค์ประกอบก็คือนอกจากเรื่องผลประกอบการมันก็ยังมีส่วนที่ทรัมป์ทำก็คือว่าพอทรัมป์รับตำแหน่งแค่แค่ไม่กี่วันไม่กี่ชั่วโมงในซ้ำสิ่งที่ทรัมป์ทำแรกๆเลยก็คือการยกเลิกข้อจำกัดในการประกอบธุรกิจ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้รับคะแนนเสียงอย่างมากจากคนที่ประกอบธุรกิจอเมริกาคือการให้การทำธุรกิจการการอะไรหลาย ๆ อย่างมันง่ายขึ้นนะครับลดข้อจำกัดเรื่องการทำธุรกิจแน่นอนครับส่งผลต่อความเชื่อมั่นของคนทำธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ
การถอนตัวจาก ที พี พี ซึ่งเราได้พูดถึงแล้วเนี่ยครับ ที พี พี เนี่ยคนนักธุรกิจในอเมริกาในท้องถิ่นเองก็ไม่สนับสนุนดังนั้นการถอนตัวเห็นว่าปัจจัยหลายอย่างที่ช่วงประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มกราเนี่ยมันมาพร้อมกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่จริงๆมันจะไปไม่ได้ถ้า real sector คือผลประกอบการมันไม่มาอ่า
ค่ะ เอาอย่างนี้พอคุณสรรพ์ชัยพูดอย่างนี้แล้วนะคะ
ครับ
ก็นึกภาพนึกถึงไอรายการ Quest Means Business เมื่อวานเนี้ยค่ะเขามีการวิเคราะห์บอกว่า
ครับ
ทรัมป์เนี่ยบริหารประเทศสหรัฐเหมือนซี
ครับ
อี โอ เลย สไตล์ ซี อี โอ มีการลงนามคำสั่งยกเลิกนู่นนั่นนี่รวดเร็วมาก
ครับ
แล้วก็ Quest เองเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
เรียกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นอเมริกาอิงหรือเปล่า โดยที่มีทรัมป์เป็นผู้บริหารเอ่ออยู่เนี่ยนะคะคุณสรรพ์ชัยมองว่ายังไงเห็นด้วยกับเขาไหม
ครับ ครับ จริงๆก็สไตล์ทรัมป์ก็อย่างที่รู้กันดีครับว่าทรัมป์เป็นนักธุรกิจมาก่อนดังนั้นการทำงานของทรัมป์นอกจากจะเหมือนนักธุรกิจที่ดู
ค่ะ
active ทั่วไปทรัมป์ยังดูสไตล์แบบ aggressive ด้วยดังนั้นนี่คือสไตล์ทรัมป์แต่พอมาเป็นการเมืองยังไงก็ต้องทำคะแนนเสียงแบบแบบนักการเมืองด้วยจะเห็นว่าตอนที่ทรัมป์ประสบชัยชนะนะครับยังไม่ได้เข้ารับตำแหน่งเนี่ยมันก็มีเสียงต่อต้านดังนั้นสิ่งที่ต้องทำต้องทำในทันทีหลังจาก
ค่ะ
สาบานตนนี่คือต้องพยายามทำในสิ่งที่รับปากต้องประกาศให้เป็นอย่างน้อยก็
เอาชนะใจก่อน
อ่าต้องต้องตรงนั้นต้องให้เกิดนะ
ค่ะ
หลายอย่างที่สามารถปลดล็อกได้ก็ต้องทำซึ่งบางอย่างก็อาจจะเป็นไปได้ยากในระยะยาวอย่างเช่นเรื่องการจ้างงานอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่าสิ่งที่ทรัมป์พอทำได้คือต้องเอาใจคนที่เป็นกองเชียร์ตัวเองก่อนอย่างน้อยก็ในเบื้องต้นอะไรที่เป็นข้อจำกัดลดได้ลดแล้วก็การแสดงออกถึงความพยายามเช่นการทวิตเอ่ยอะไรอย่างบอกก็คือว่าเอาฉันเอาจริงนะอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำ
ค่ะ
ครับผม
งั้นอันนี้เนี่ยในฐานะที่คุณสรรพ์ชัยเป็นนักธุรกิจมองว่าอันเนี้ยนักธุรกิจเขาทำกันด้วยหรือเปล่าคะ มันมันใช่เลย ซี อี โอ
จริงๆแล้วการกระทำแบบนี้การบริหารการจัดการภายในองค์กรธุรกิจเป็นสิ่งที่ค่อนข้างปกตินะครับคือความต่างของการจัดการธุรกิจกับการบริหารประเทศมันต่างกันนะคือประเทศขาดทุนไม่ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแต่ธุรกิจมันธุรกิจขาดทุนไม่ได้แต่ประเทศมันมันมันไม่
มันคนละเรื่องกันอะเนาะ
พูดเปลี่ยนอ่าครับคือธุรกิจมันต้องดูที่ว่าการบริหารอย่างไรซักก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอยู่ได้หรือเปล่าเพราะถ้าธุรกิจขาดทุนก็อยู่ไม่ได้ก็ล้มแต่การบริหารประเทศมันมันมันดูตัวเลขเรื่องการกำไรอย่างเดียวไม่ได้ดังนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้อดีของการนำวิธีคิดแบบบริหารธุรกิจมาใช้กับประเทศคืออ่าก็คือลดความไม่มีประสิทธิภาพในบางส่วนลดข้อจำกัดซึ่งคนที่ทำธุรกิจก็จะรู้ว่าคนที่อยู่ในวงการธุรกิจมีข้อจำกัดหลายอย่างที่เวลาทำไปเราก็จะเห็นเราก็จะปรับตลอด
ค่ะ
การทำงานในวงการธุรกิจเนี่ยมี process หลาย process ที่ต้องปรับตลอดเวลาเพื่อลดเพื่อให้เร็วขึ้น
ค่ะ เอาอย่างนี้มีรัฐบาลไหนที่ทำแบบนี้บ้างเหมือนกันไหมคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วเราก็ไปเชิญรัฐบาลหลากหลายรูปแบบนะครับทั้งมาจากนักธุรกิจใหญ่มาบริหารประเทศรวมถึงคนที่เป็นสไตล์ไม่ใช่นักธุรกิจมาบริหารประเทศ
ค่ะ ค่ะ
มันมีข้อดีและข้อไม่ดีแตกต่างกันนะครับถ้าเราเลือกเอาข้อดีคือว่าสไตล์ของนักธุรกิจนี่คือเวลาเรามองคือความ effective นะครับแล้วการใช้ทรัพยากรให้เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ที่เป็นเหรียญอีกด้านหนึ่งที่ต้องระวังคือว่าบางครั้งการเน้นประสิทธิภาพมากเกินไปก็อาจจะกระจายความยุติธรรมไม่เท่าเทียมกัน
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราหาจุด ที่ลงตัวที่เหมาะสมเอาแนวคิดแบบธุรกิจมาช่วยการบริหารจัดการภาครัฐนะครับมันก็สามารถไปได้นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าต้องเอาแนวคิดทั้งธุรกิจ ทั้งหมดมาบริหารประเทศอันนั้นเสี่ยงเกินไปใช่ครับใช่ครับ
ต้องให้สมดุลกันนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูเรื่องของการที่สหรัฐนะคะ ตัวเลขการว่างงานลดลงจะเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามในช่วงหน้าธุรกิจติดโอกาสค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้นะคะเรายังคงเกาะติดในเรื่องของอัตราตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐนะคะที่ออกมาล่าสุดดูเหมือนกับว่าเป็นที่น่าพอใจสำหรับสหรัฐเองค่ะการจ้างงานนอกภาคเกษตรพุ่งขึ้นถึง สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งในเดือนมกราคมนะคะขณะที่จริงๆแล้วอัตราการว่างงานเนี่ยก็สูงเพิ่มขึ้นด้วยเช่นกันในระดับ สี่จุดแปด ค่ะอยากจะถามคุณสรรพ์ชัยย์นะคะว่าตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเอาเอาที่เพิ่มขึ้นก่อนในเรื่องของการจ้างงานเป็นผลมาจากรัฐบาลทรัมป์ไหมคะที่บริหารประเทศมาแค่สองอาทิตย์
จริงๆแล้ว ข้อมูลนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของเดือนมกราคมทั้งเดือนนะครับถ้าจะให้เครดิตทรัมป์ก็ให้ไม่เต็มเดือนนะครับเพราะจริงๆทรัมป์เพิ่งมานั่งตำแหน่ง
ค่ะ ค่ะ
ตัวเลขการจ้างงาน นอกภาคเกษตรของสหรัฐนี่ครับเป็นตัวเลขที่ที่
ค่ะ
Amazing ตัวเลขหนึ่งของของโลกเลยก็ว่าได้เพราะว่า
ค่ะ
เป็นตัวเลขที่ส่งสัญญาณไปถึงตัวเลขอื่นๆอีกหลายตัวเพราะว่า
ค่ะ
ตัวเลขนี้จะส่งสัญญาณไปถึง ความเชื่อมั่นของผู้บริโภครวมถึงการเชื่อมั่นของนักลงทุนนะครับถามว่าตัวเลขนี้ Amazing หรือเปล่าก็น่าดีใจแทนทรัมป์นะครับเพราะตัวเลขนี้ก็ถือว่า สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ก็ถือเป็นตัวเลขที่สูงนะครับถ้าดูข้อมูลย้อนไปร่วม เจ็ดสิบแปดสิบ ปีเนี่ยอเมริกาการจ้างงานเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยตกประมาณเดือนละแสนหนึ่งแสนสองหมื่นสามพันก็ถือว่าค่อนข้างสูง
ค่ะ อ่ะคุณสรรพ์ชัยแต่เขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขการจ้างงานที่สูงขึ้นอัตราการว่างงานมันก็สูงขึ้นด้วย
น่าดีใจ ใช่ครับที่ถ้าดูจากแถลงเนี่ยบางข่าวที่รายงานในเชิงของเอียงไปทางทรัมป์ก็บอกว่าก็ a little bit นะครับจาก สี่จุดแปด เป็น สี่จุดเจ็ด ใช่ไหมครับตอนนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถิติว่าเราเถียงกันประเด็นก็คือว่าอัตราการว่างงานมันเกณฑ์วัด
ค่ะ
คนที่ไม่มีงานทำกับ labor force หรือแรงงานทั้งหมดทีนี้มันก็ต้องดูว่าแต่ละเดือนเนี่ยมีแรงงานใหม่เข้ามาใน
ค่ะ
labor force มากหรือเปล่าซึ่งในแต่ละเดือนแรงงานใหม่ที่เข้ามาจะไม่เท่ากันนั้นเป็นไปได้ว่าต่อให้จ้างงานเพิ่ม
ค่ะ อืม
ตัวเลขอาจจะไม่ลดแต่นั้นเวลาดูตัวนี้ครับอยู่ที่ว่า
ค่ะ
จริงๆแล้วนะควรจะทั้งสองตัวคืออัตราควรจะลดและการจ้างงานควรจะเพิ่ม
ค่ะ อืม
แต่มันไม่เป็นเสมอไปเพราะว่าถ้ามี labor force มือมีนักศึกษาหรือว่าคนที่เรียนจบทำงานใหม่เติมเข้ามาแต่นั้นมันไม่เสมอไปแต่นี้เวลาเรารายงานข่าวเนี่ยก็อยู่ที่ว่าเราจะนำเสนอในด้านไหนอย่างตัวนี้ก็จะพูดถึงในเชิงของ
ค่ะ
ของจำนวนการจ้างงานแต่จริงๆสิ่งที่น่าสนใจตัวหนึ่งที่อเมริกาเขาเก็บแต่ประเทศอื่นจะไม่เก็บคือเรื่องของค่าจ้างที่เพิ่มขึ้นด้วยผมว่าน่าสนใจกว่าคือการจ้างงานที่เพิ่มขึ้นแล้วก็อัตราค่าจ้างที่เขา survey คืออัตรามันเพิ่มขึ้นด้วยผมว่าสุดท้ายคือคนมีกำลังซื้ออันนี้น่าจะน่าจะเป็นตัวสำคัญมากกว่า
ค่ะ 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 เมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ คุณสรรพ์ชัยย์บอกว่าอัตราการจ้างงานนอกภาคเกษตรของสหรัฐถ้าเพิ่มขึ้น
ครับ
ถือว่าจะส่งผลไปทั่วโลกด้วย
ครับ
ทำไมต้องนอกภาคเกษตรคะอันนี้
จริงๆแล้วจริงๆทุกประเทศนะครับเวลาเราวัดเนี่ยเราจะมองที่ภาคเกษตรคือเป็นภาค
อธิบายได้ไหม ค่ะ
real sector จริงๆแล้วก็
ค่ะ
มีการวัดชั่วโมงการทำงานที่ชัดเจนนะครับนี่คือนอกภาคเกษตร
ค่ะ
อย่างของไทยก็จะเห็นว่าของไทยเราก็มีตัวเลขการว่างงานก็ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จริงๆเราหลายประเทศก็จะมีนิยามการการวัดอัตราการว่างงานที่ไม่เท่ากันนะครับอาจจะมีการแตกต่างเล็กน้อยแต่ประเด็นคือจะดูกำลังแรงงานทั้งหมดกับการจ้างงานดังนั้นที่วัดเฉพาะนอกภาคเกษตรคือเป็นภาคที่มีชั่วโมงการทำงานเป็นภาคที่มีรายได้ชัดเจนนะครับ
อืม
ตรงนี้คือจะเป็นตัวที่เป็น indicator บอกว่าคนมีเงินหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับคนมีเป็นตัวชี้วัดว่าคนมีเงินหรือเปล่าดังนั้นถ้ามีการจ้างงานเพิ่มมันก็สะท้อนว่าคนมีเงิน
ค่ะเป็นตัวชี้วัดค่ะ ค่ะ
อ่าพอคนมีเงินก็แปลว่าก็จะใช้จ่ายงั้นดัชนีตัวใช่ตัวอื่นก็จะตามมาแล้วพอเศรษฐกิจอเมริกาอัตราการจ้างงานตัวนี้มันลิงก์กับตัวดัชนีดาวโจนส์ดังนั้นตัวเลขนี้ที่แถลงทุกๆวันศุกร์แรกของเดือนซึ่งเป็นตัวเลขของเดือนก่อนหน้านะครับมันเป็นตัวเลขที่เหมือนนักลงทุนเฝ้าคอยครับว่ามันจะออกมาประมาณไหนแล้วมันก็จะส่งผลลิงก์กันหมดทั้งทั่วโลก
มีกำลังซื้อค่ะ ค่ะ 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 อ๋อ ค่ะ ค่ะแล้วถ้าอย่างนี้นะคะ
นะครับ
อย่างเราย้อนกลับมาพูดถึงสหรัฐเนี่ย ทรัมป์เองเขาบอกว่าอยากจะดึงตำแหน่งงานกลับเข้ามาในสหรัฐ
ครับ ครับ
มันมีปัจจัยอะไรบ้างทั้งหมดเลยที่มันจะเป็นตัวที่แบบ เฮ้ย งานมันมาแล้วอะค่ะ
ตรงนี้ทุกคนยังยังสงสัยกับกับกับข้อแถลงของทรัมป์นะครับทรัมป์ตั้งใจจะจ้างงาน
ค่ะ
ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านตำแหน่งซึ่งซึ่งตัวเลขที่ที่ที่ทรัมป์พูดถึงการจ้างงานเป็นปริมาณมหาศาลที่ทุกคนก็ตกใจว่าจะจ้างงานจะจ้างงานจากไหนว่า
<laughs> งงเลย ค่ะ
จะจ้างงานจากไหนเพราะว่าถ้าถ้าเป็นอย่างทรัมป์ว่า ยี่สิบห้า ล้านตำแหน่งสี่ตลอด สี่ ปีเดือนหนึ่งก็ต้อง ห้าแสน คนนะครับที่จะต้องหางานใหม่ทีนี้โอเคนั่นคือตัวเลขที่ทรัมป์พูดอาจจะเป็นเรื่องนโยบายหาเสียงแต่ประเด็นก็คือว่าสิ่งที่ทำให้ทางทางสหรัฐมีการจ้างงานก็คงจะเล็งไปที่อย่างล่าสุดตัวเลข
ค่ะ
สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ก่อนนะครับ
ค่ะ
หลักๆที่มีการจ้างงานก็เป็นภาค retail นะครับภาคก่อสร้าง
ค่ะ อ่า
นะครับแล้วก็เป็นภาค service อย่างเช่นว่าเรื่องการบริการทางการแพทย์รวมถึงภาคพวกเทคนิคเช่นมือกราฟิกอะไรประมาณนี้ที่เห็นว่าหลักๆเนี่ย retail กับตัวที่เป็นก่อสร้างเนี่ยใช้ใช้แรงงานค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราดูเทรนด์แล้วจะเห็นว่า
ค่ะ
retail เองเนี่ยที่ผ่านมาอเมริกาก็อยู่ในสภาพที่ไม่ค่อยดีเพราะว่า Amazon มาคือ Amazon Go Digital อะ performance ดีแต่ว่า retail ที่เป็นใช้แรงงานจริง Walmart เนี่ยกลับต้องปิด store ค่อนข้างเยอะก็เลยเป็นคำถามว่าแล้วแรงงานที่หวังจะจ้างงานเนี่ยจะเป็นอุตสาหกรรมไหนซึ่งซึ่งซึ่งตอนนี้ก็ยัง
ค่ะ ค่ะ
question ว่าอาจจะเป็นเรื่องของภาคของ infrastructure ซึ่งอาจจะเป็นที่ว่าญี่ปุ่นจะไปลงทุนไม่ใช่การสร้างรถแต่เป็นสร้างรางรถไฟรวมถึงอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับน้ำมันประมาณนั้นก็คือคงต้องพึ่งคือโลกก้าวข้ามสู่ยุคที่ใช้
ค่ะ
labor intensive ในการในการในการสร้างเศรษฐกิจ
ค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าโลกเนี่ยก้าวข้ามจุดที่ว่าต้องเน้นแรงงานในการทำงานให้ได้ผลิตผลผลิตภัณฑ์ออกมาตอนนี้หันไปใช้เทคโนโลยีมากขึ้นต้องไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ จะเห็นว่าในหลาย ๆ อุตสาหกรรมที่เราเห็นเทรนด์ของโลกก็คือเราใช้เทคโนโลยีเพื่อแทนคน
ค่ะ
ส่วนคนก็ไปทำในอีก step หนึ่ง ไปเน้นภาค service หรือภาคที่เป็น human touch หรือภาคอุตสาหกรรมอย่างเช่นหนังเยอะมากขึ้น
ค่ะ
แต่นั้นก็ต้องดูว่าทรัมป์พยายามที่จะบล็อกเพื่อลดการส่งออก
ค่ะ
เพื่อผลิตชดเชยการส่งออก ซึ่งแน่นอนครับมันก็อาจจะจ้างงานได้ระดับหนึ่ง แต่คิดว่าตัวเลขนี้รูปแบบการจ้างงานนี้คงไม่ได้เพิ่มจำนวนมากมายนะครับก็ต้องดูว่า
ค่ะ
step ต่อไปเนี่ยทรัมป์จะต้องมองไปถึงอุตสาหกรรมอะไรถึงอุตสาหกรรมบริการหรือเปล่าหรือภาคการท่องเที่ยวหรือเปล่าหรือภาคการแพทย์
ค่ะ ค่ะ
เพื่อจะหาช่องทางการจ้างงานแบบอื่น
ค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยที่คุณสรรพ์ชัยพูดมาเนี่ย อันนี้ไม่จำเป็นต้องสิ่งที่เกิดขึ้นในสหรัฐอย่างเดียว ในไทยเราสามารถปรับเรื่องนี้มาใช้ได้ด้วย
ใช่ใช่ครับ จริง ๆ เรามีปัญหาเรื่องการจ้างงานมาสักพักหนึ่งแล้วครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะค่ะ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสรรพ์ชัยค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ คุณสรรพ์ชัย บูรณ์เจริญนะคะ นักวิเคราะห์ธุรกิจอิสระค่ะ ก่อนจะลาจากกันไปในค่ำคืนนี้ค่ะ Daily Buzzword ขอเสนอคำว่า hoax unemployment rate อัตราการว่างงานที่ไม่เป็นความจริงค่ะ ในรายการของ Quest Means Business เนี่ยนะคะเขาถามว่ารัฐบาลทรัมป์จะรับได้หรือเปล่ากับอัตราการว่างงานของเดือนมกราคมในสหรัฐที่ออกมา เพราะว่าทรัมป์ค่ะเคยออกมาบอกว่าอัตราการว่างงานที่สูงขึ้นนั้นเป็นอัตราที่ไม่จริงค่ะ และทั้งหมดนั้นก็คือธุรกิจติดโอกาสในค่ำคืนนี้นะคะ วันนี้ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์และทีมงานต้องลาไปก่อน พบกันใหม่อีกครั้งวันอังคารหน้า วันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ